ผมไปแล้วครับนะ ครับ อะไรครับ อ้าวลืมเลยว่าจะถ่ายรายการ เรื่องเล่าบนหลังรถนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2567 แม่ ผ่านไป3 เดือนกว่าแล้ว ยังจะนึกถึงปี 2566 ให้ตายสิ เมื่อกี้ก่อนถ่ายผม คุยกับน้าเขานิดหน่อยนะครับน้า เขาบอกว่าน้าเขาชอบ Kawasaki นะ ว่างั้นเถอะ <laughs> ออกไหมครับผมออกไหมเปิดไฟเลี้ยวแล้วให้เขา โอ้บ้านสวยแล้วเนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมผมผ่าน ประจำนะครับทุกครั้งที่มาส่งภรรยา ผมจะผ่านไอ้บ้านหลังเนี่ยแต่ผมไม่เคยจอดดูสักทีเลย นี่เป็นครั้งแรกที่จอดแล้วดูบ้านหลังนั้น <laughs> มันให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนบ้านที่ใช้ถ่ายละครไทย ครับ แบบพวกบ้าน อะไรล่ะบ้านพระเอกนางเอกรวยๆหรูๆอ่ะมันต้องบ้านแบบนี้นะ อย่าเรียกว่าบ้านเลยนะครับเรียกว่าคฤหาสน์จะดีกว่า <laughs> มันใหญ่มาก ผมไม่รู้ว่าเสียงผมไม่รู้ว่าเสียงของผมมันแหบหรือเปล่านะครับผมมีอาการเจ็บคอด้านในลึกๆนะ เหมือนเดิมครับทอนซิลอักเสบ ปีหนึ่งผมจะเป็นอยู่ประมาณสัก3 ครั้ง4 ครั้งโดยประมาณนะครับ บางทีก็ถี่นะ เดือนหนึ่งเนี่ย เป็น2 เดือนถัดมาเป็น แบบนั้นเลยนะ ไม่รู้สิครับ มันแล้วแต่นะปัจจัยคงจะ ยังไงดีร่างกายตัวเองนี่แหละ พักผ่อนน้อยใช่ เหน็ดเหนื่อยจากการขับรถใช่หมดเลยครับทุกอย่างมีส่วนหมดเลย ไปพักผ่อนน้อยนี่โทษอะไรไม่ได้นะนอกจากโทษตัวเองครับ มันอยู่ที่คนนะ โอ้นะสวนเลนไปแล้วหนู อย่าไปหาทำนะเพื่อนๆนะสวนเลนนะ ยกเว้นเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงาน เอาว่าตำรวจนี่โบกให้สวนเลนนะถึงจะสวนเลนไปได้นะครับ แดงแล้วไม่ต้องรีบครับจอดทุกคันจอดทุกคัน วิ่งเส้นนี้มันจะแบบนี้แหละมันต้องต่อคิวกันถนนมันเลนแคบนะ ประมาณนี้แหละครับ ตรงนั้นไปไม่ได้แล้ว อย่างน้อยที่สุดตรงนี้มันแดงไม่นานนะ พรุ่งนี้ผมหยุดนะครับ เพราะว่าเป็นวันเกิดผม ผมจะอยู่บ้าน อยู่กับภรรยา และจะมีน้องสาวน้องเขยมาหา ไม่แน่ใจว่าหลานสาวจะมาด้วยหรือเปล่าน้อง ข้าวหอม เป็นหลานสาวของ เขาเรียกว่าอะไร หลานสาวของน้องเขยผม มันก็ถือว่าเป็นหลานผมเหมือนกันนะ เนาะ วันที่ 11 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยวันเกิดของน้องข้าวหอม ใช่ หลานคนนั้นเลย เป็นวันเดียวกับที่ผมไปจดทะเบียนสมรสกับศรีภรรยานะ <laughs> ก็ถือว่าฉลองสองอย่างไว้ในตัวนะครับฉลอง1วันเกิดน้องข้าวหอม2ผมกับภรรยาจดทะเบียนสมรส ไม่ง่ายและไม่ยากนะครับ ไปจดทะเบียนสมรสไม่มีอะไรครับเจ้าหน้าที่ให้กรอกอะไรก็กรอกไป ถามคำถามอะไรตอบไปตามความจริงแค่นั้น จบแล้วครับ แล้วได้ทะเบียนสมรสมาเอาพยานไป2ท่านนะ ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ที่ต้องใช้พยาน2ท่าน พยานต้องเป็นคนที่แบบ บรรลุนิติภาวะแล้ว18ปีบริบูรณ์อะไรแบบนั้นนะ ผมเคยได้ยินว่า บางที่ เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่เป็นพยานให้ได้ บางที่ไม่ต้องใช้พยาน บางที่เคร่งครัด ใช้พยาน2ท่าน ดังเช่นที่ผมไปทำครั้งนี้ ใช้พยาน2ท่าน ที่สำนักงานเขตดุสิต โอ้มอไซค์คือพุ่งไปเร็วจัง มีแต่คนขี่น่ากลัวเว้ย ผมหลบดีกว่าวะ แต่ยังไงก็ตามนะ ผมโทรศัพท์ไปถาม ที่สำนักงานเขตคันนายาวตอนแรกผมตั้งใจว่าจะไป จดทะเบียนสมรสที่สำนักงานเขตคันนายาวนะครับ โทรไปถามเจ้าพนักงานเขาเจ้าพนักงานเขาบอกว่า ไม่มีพยานไม่ได้นะคะต้องมีพยานสองท่านอ้าวเหมือนสน.เอ้ย เหมือนสนง.สำนักงานเขตดุสิต เหมือนกันเป๊ะ ผมเลย คิดว่า ตูไปจดที่ดุสิตก็ได้วะ ใช่ ไปดุสิตนั่นแหละง่ายดี จริงๆผมไปได้นะครับแต่รถมันเลื่อนแล้วโน่นข้างหน้าโน่นรอดีกว่า มันเลื่อนแล้วนะ สาย8ผ่านฝั่งนี้ด้วยเหรอ เอาจริงๆนะผมเพิ่งเห็นสาย8นะครับ หรืออาจจะเห็น แต่จำไม่ได้ <laughs> ผมเป็นพวกความจำไม่ดี ยกเว้นบางเรื่องบางราวความจำดีชิบหาย ไม่รู้ทำไม แต่ส่วนใหญ่แล้ว ผมความจำไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะให้เทียบนี่ต้องเทียบกับน้องสาวตัวเองนะเพราะว่า เกิดมาพ่อแม่คนเดียวกัน เพื่อนๆรู้ไหม พัฒนาการของผมนี่ช้ากว่าน้องสาวไปเกือบ1 เท่าตัว หรือเอาว่าอีกอย่างหนึ่ง ในด้านของสมองน้องสาวผมเหนือกว่าทุกด้าน อาจจะเท่าตัวเลยก็ได้นะ เพราะว่าหลายอย่างเขามีความคิดที่ฉลาดหลักแหลมมากกว่าผมเยอะเลย หลายอย่างเราคิดไม่ทันเขานะครับถามว่าน้อยใจไหมไม่นะครับผมดีใจที่มีน้องสาวฉลาด และเอาตัวรอดเก่ง น้องสาวผมผ่านเรื่องร้ายๆมาเยอะ อาจจะเป็นเพราะ เจออะไรที่มันแย่เยอะๆทำให้เขาเรียนรู้และเข้มแข็ง จนเป็นน้องสาวผมดังทุกวันนี้ มันก็ถือว่าดีนะ ถือว่าดีตรงที่เขา เอาในเรื่องของ ความผิดพลาดหรือจะความโชคร้ายอะไรก็แล้วแต่นะ เอามาเป็นบทเรียน และเป็นประสบการณ์ ประสบการณ์มันซื้อไม่ได้นะพวก ถ้าเราไม่ขวนขวายหรือว่าไปเจอเอง มันก็ตอบยากนะครับ มันไม่ได้เหมือนในเกมที่เราจะซื้อค่าประสบการณ์แล้วทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นไป EXP เพิ่มอะไรแบบนั้น ไม่รู้สิ <laughs> ประสบการณ์สอนให้เราแข็งแกร่ง ผมเชื่อแบบนั้นนะ แล้วมันก็เป็นจริงอยู่เอ๊ะ Ninja 400 คันนี้ผมเคยเห็นนะ รู้สึกจะผ่านแถวนี้บ่อยนะครับ ทำไมติดกันล่ะเพื่อนเอ้ย ขอไปนะ โอ้โหกินแว็กกินอะไรของพี่ชายข้างหน้านี่ จัดเต็มมากเลย แต่ผมเมาควัน3ล้อนะ ไอ้เรื่องที่ผมพูดนี่มันก็เรื่องพื้นๆนะครับทุกคนเข้าใจได้อยู่แล้ว แต่อยากจะเล่าให้ฟังแค่นั้นนะ ตอนนี้ผมกำลังผ่านแยกราชเทวี Ninja 400 คันนี้ไม่มีกระจกหลังนะ ผมไปทางไหนดีวะ ผมก็ไม่ไว้ใจ Ninja 400 เนี่ยมันไม่มีกระจกหลัง มันไม่เห็นข้างหลังนะครับมันได้ยินแต่เสียงผม ดีหน่อยยังมีไฟเลี้ยวบอก มาแล้วฟอร์จูเนอร์เลี้ยวเข้ามาแล้ว มีอะไรไหมจอดไหมซ้ายขวาหน้าหลังดูให้หมด ออกมาแล้วหนึ่งครับ ขึ้นสะพานไหมพี่ ฉันไปนะ โอเค ขอเข้าซ้ายนะครับจ๊ะเอ๋ไม่มีว่าง ต้องชะโงกดูนะฮะ อย่าไปซีซัวเข้าไป สุ่ม5สุ่ม6นะเพื่อนๆบล็อกเข้าได้เลยนะเลี้ยวเข้าไป ธงแดงแล้วธงแดงแล้ว เขาทำความเคารพเราก็ทำ <laughs> ความเคารพตอบนะครับเดี๋ยวดูก่อนคันนี้เอาไงจอดไหม จอดไม่จอดดูกัน ไม่จอดไปเนาะ เลี้ยวใช่ไหมพี่ชาย ป่ะฉันไปด้วย เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดพี่ชาย อาจจะไม่เคยมา เอาไม่เลี้ยวเหรอ เลี้ยวได้นะ ป้ายเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับ รถสวนเยอะเหมือนกันนะนี่ มากกว่า20คันสวนมา ว้าว โอ้โห โอ้นี่ฝุ่นเหรอเนี่ย ผมจะเข้ายังไงดีครับผู้ชมผมเจอแล้ว มองนิดหน่อย ขอบคุณนะขอบคุณครับ คันนี้เลี้ยวเข้าใช่ไหม มันก็เข้านะแต่มันยังเข้าไม่ได้ เปลืองเบรกชะมัด สามล้อเลี้ยวเร็ว หมดยัง ปิ้วเว้ย เหมือนเหล็กนะเมื่อกี้ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่เหยียบไปแล้ว ไม่มีรถไหลลงมาผ่าน ขับไปก็คิดไปครับผม อุ้ยสีนี่หว่า สีนี่หว่า ลมไปทางไหนเนี่ย เช็คดูสิ อุ้ยแม่งเยอะ ตายห่า เราต้องรีบหน่อยนะครับมีสีแล้วตรงนั้นน่ะ ก่อแล้วก่อเลย รถเราจะได้ขาวเป็นหย่อมๆโอเคผมเข็นเข้าไปดีกว่าครับ เขาพ่นสีวะ ละอองสีลอยไกลกว่าที่เราคิด แต่ดูจากที่มันลอยแล้วมันยังลอยอยู่ทรงตัวนะครับ มันไม่ได้ลอยไปทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ไอ้ทรงตัวนี่แหละตอบยาก เราไม่รู้ว่ามันจะลอยไปทางไหนต่อหลังจากที่มันทรงตัวแล้ว ผมเข็นไปละ <laughs> ไม่อยู่แล้ว ถ้ามันลอยไปทิศทางใดทิศทางหนึ่ง หรือว่ามีลมพัดนี่มันจะ เดาได้เลย ว้าว มันมีที่จอดนะเพื่อนๆแต่มันอยู่ลึก ผมรู้สึกว่าในหมวกนี้อากาศ ไม่พอ หรืออากาศน้อยนั่นเอง โอเควันนี้ต้องจอดเฉียง แบบนี้ <laughs> นี่เราดูซิว่าเราจะยังไง เราจะจอดเฉียงไหม เราจะ หน้ากากใครวะเนี่ย เราจะตั้งรถตรงไหม เราจะเหยียบ1611คันนี้ เราคิดว่าปรับให้มันดีดีกว่า พี่หนุ่มเอียงซ้ายนะครับพี่หนุ่มเอียงซ้ายจังเลยพี่หนุ่ม นี่ มา จัดให้ตรงๆข้างๆจะได้เข้าได้ ห่างไปนิดหน่อยเนาะ มาผมจะจอดข้างเจ๊คนนี้ ได้อีกหนึ่งคันเลยนะนี่ เข้าตรงนี้นะครับ เอาใครดี เอาคันนี้ดีกว่า รถไฟรถไฟ มานายมาจอดข้างๆฉันดีกว่า ทำไมมันเล็กจังวะ นี่จอดข้างๆฉันดีกว่าพวก นี่เลย เยี่ยมครับ ผมจะเหยียบมาตรงกลางนิดนึง นี้มันใกล้ไป เหยียบคันนี้มาไว้ใกล้ๆเรา ถ้าเราเข็นเองเรามั่นใจกว่า มั่นใจกว่าชาวบ้านเขาเข็น โอเคผมไม่ล็อกคอนะครับเพราะว่าไม่ได้ เอ๊ะ มันใกล้เสาอยู่นะ ล็อกดีกว่าวะ มันใกล้เสาอยู่โอกาสที่เขาตั้งรถมาเอียงไปฝั่งโน้นโดนมีนะครับ ถ้าเกิดว่าเขา ยึกยักยึกยัก ซึ่งตามปกติแล้วถ้าไม่ใกล้เสานะผมจะ ไม่ล็อกคอนะครับ ไม่ล็อกคอ เข็นคันนี้ให้ดีๆหน่อย จัดตำแหน่งดีๆนี่ ป้ายทะเบียนเดียวกันเลยนะนี่ เลขหลัง เลขข้างล่างเนี่ย1611นะครับ จอดด้วยกันเสมอเรา ผมก็พูดไปเรื่อยนะครับพูดไปเรื่อย มันคือ บันทึกของผมที่ทำไว้ ในบางครั้งบางคราวตอนแก่ผมอาจจะ มาเปิดดู หรือถ้าวันใดวันหนึ่งผม ไม่ได้ขับรถแล้วขับรถมอเตอร์ไซค์ เราจะมาดูว่าเราเป็นอย่างไรในตอนนั้น และเมื่อเราดู เราอาจจะนึกอะไรสักอย่างหนึ่งออกได้ว่าเฮ้ยตอนนั้นเราคิดอะไรเราทำอะไร เรารู้สึกอะไรพบเจออะไรอยู่ ใช่ บางทีความทรงจำมันไม่ได้อยู่กับเรานานนะ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ตายและยังไม่ได้เสียความทรงจำ ไม่ได้สูญเสียความทรงจำหรือจำไม่ได้นั่นเอง เรายัง มีวิดีโอดู เมื่อดูปุ๊บ เราเห็นแบบนี้ แล้วความทรงจำตรงนั้นมันจะย้อนกลับมา เหมือนกับว่าเป็นการขุดขึ้นมา ใหม่ ซึ่งคิดว่าสมองมันอาจจะเริ่มลบอะไรออกไปแล้วนะ อารมณ์แบบคล้ายๆฮาร์ดดิสก์เต็ม ใช่ไหม <laughs> แต่เผอิญเราดู มันเหมือนเป็นการรื้อฟื้น กู้ขึ้นมา ทำให้เรารู้สึกได้คิดได้และจำได้ ว่าณตอนนั้นมันเป็นแบบนี้ ช่วงเวลานั้นณขณะนั้นว่างั้นเถอะ ถือว่าดีนะครับ คล้ายๆกับว่าเรา ลืมสถานที่สักสถานที่หนึ่ง เรานึกไม่ออกเหมือนภาพมันจะปรากฏแต่มันไม่ปรากฏสักที หลังจากนั้น เรามีโอกาสได้กลับไปสถานที่อีกครั้ง ภาพนั้นมันค่อยๆผุดขึ้นมาและชัดเจนในหัวของเรา ว่าเฮ้ยตูเคยมาที่นี่ เราเคย มาทำอะไรที่นี่สักอย่างหนึ่งหรือผ่าน หรือนั่งหรือนอนประมาณนั้นคล้ายๆกับการ รื้อฟื้นความทรงจำของคนที่สูญเสียความทรงจำคนที่ยังความทรงจำดีปกติ ก็จะพาคนที่สูญเสียความทรงจำนั้น พาไปดูในจุดที่ เขา เคยไป เพราะว่าสถานที่เขาเคยไป คนที่สูญเสียความทรงจำนั้นจำไม่ได้ แต่หากเขาไปแล้วโอกาสที่จะถูกรื้อฟื้นขึ้นมาจากส่วนลึกของในสมองเนี่ยมันมี สมองอาจจะดึงตรงนั้นกลับมาก็ได้ ซึ่งผมคิดว่าสมองจำอยู่แต่จิตใต้สำนึก อาจจะ ไม่จำหรืออาจสมองไม่จำแต่จิตใต้สำนึกจำก็ได้ เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำอยู่นี่คือ บันทึกความทรงจำนะครับยิ่งผมเป็นคนลืมง่ายด้วยยิ่งบันทึกไว้ จะดีมาก เอาละ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ และฟังผมพูดปลำปลาไปเรื่อย เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรสามารถที่จะพิมพ์ความคิดเห็นได้ หรืออยากจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งกับผมก็ได้อย่างเช่นว่าพี่ทำวิดีโอแบบนี้ไหม นะครับ ซึ่งผมมีอยู่นะว่าผมจะทำอะไร วิธีการเข็นรถ ในแบบของผมนะครับ ซึ่งไว้จะทำให้ดูนะไว้มีโอกาสเอาล่ะไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ